อ่ะครับรีโว สองจุดแปด เพลาลอยมาดูซิว่ามันจะบรรทุกได้กี่ตันเฉลี่ยคนหนึ่งจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่หกสิบกิโล ถ้าเกิดว่าถ้าเจ็ดสิบคนล่ะคิดว่าบรรทุกได้ไหมอ่าเจ็ดสิบคนน่าจะประมาณสามตันกว่าใช่ไหมคิดว่ามันข้อเพลาลอยเงี้ยสามตันกว่าบรรทุกได้ไหมราคาแค่เท่าไหร่นี่คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันดาวเจ็ดบาทผ่อน หกพันเก้า เองนะเอาเพลาลอยนะรีโวทุกคนถ้าขึ้นได้ถึงเจ็ดสิบคนขึ้นไปให้สีละห้าร้อยบาทเอาลองเร็วเร็วจับเวลาจับเวลาขึ้นนะไม่ได้หอดเจ็ดสิบคนเอาเกาะไหนก็ได้เร็วเร็วข้างในข้างในให้ได้สี่คนมาเร็วเร็วผู้หญิงผู้ชายช่วยกันหน่อยเร็ว เร็ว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 เอาทำไม่ถึงอ่ะไม่ได้นะสีไหนมีในนี้มีคนน้อยสุดไม่ได้ตังค์นะ กี่คนแล้วกี่คนแล้วเร็วเร็วโอ้ยตายตายตาย โอ้ได้เติมลมยางบ่
อย่าไปยืนใกล้ยางนะมันสิระเบิดใส่นะ
ได้พอละ ลมยาง ไม่ได้เติมลมบ่เออจะหักได้หักได้เอออย่าไปโยก เร็ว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  บ้านเหลือพื้นที่ตั้งเยอะไม่ช่วยกันล่ะสีไหนที่เยอะสุดได้หนึ่งพันที่สองได้ห้าร้อยที่สามได้ห้าร้อยที่สี่ไม่ได้สักบาทเอาเป็นสองพันเหมือนเดิม เอา เออพอยังพอยังสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เหลือดิเหลือดิเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เอ้มานับนับมาแยกสีแยกสีเลยกี่คนลงมาลงลงได้ลงได้แยกสีมา อ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งได้หนึ่งพันที่สองห้าร้อยที่สามห้าร้อยที่สี่ไม่ได้รีโวสองจุดแปด ปีหกสี่ดาวเจ็ดบาทผ่อนหกพันเก้าบรรทุกได้กี่ตันอ่ะประมาณสามตันกว่านะอ่าอ่ะนับเลยนับเลย โอ้เกินนะเกินเจ็ดสิบแล้วนี่ถ้าไม่ถึงเจ็ดสิบคนไม่ได้นะสีดำสิบเก้าคน สีแดงยี่สิบสองโอ้ ยี่สิบสี่สีขาวกี่คนแล้ว ยี่สิบก็สีนี้ไม่ได้คูณอ้วนแล้วก็ขึ้นได้หน่อยคนแล้วแปดสิบห้าคนโอ้โหลองคูณหกสิบดิค่าเฉลี่ยห้าพันหนึ่งร้อยกิโลเฉลี่ยห้าตันกว่านะบรรทุกได้นะคันนี้แต่ แต่ไม่รู้จะขี่ได้ไหม เอาสีไหนเยอะสุด สีขาวเอา หนึ่งพันบาท สีสีไหนน้อยสุดสีดำไม่ได้สีแดงห้าร้อยสีน้ำเงินห้าร้อยเอออ่ะ สนใจอยากได้รถคอกรถตอนเดียวมีเยอะนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาเลือกได้ครับนะรถตู้ทึบก็มีรถคอกก็มีแคปก็มีสี่ประตูมีครับอ่ะสนใจไปเข้ามารถเก๋งก็มีอ่ะสวัสดีครับเต็นท์มังกรนะครับ